สวัสดีครับเพื่อนๆก็ย้ำคิดย้ำทำกันเหมือนเดิมนะครับไม่สนับสนุนนะครับใดๆทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับกิจกรรมของประเทศลาวนะครับแรงงานลาวท่องเที่ยวลาวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อนๆอะไรก็ช่างนะครับผลิตภัณฑ์นะครับเพราะมันกล่าวหาว่าเราเป็นโจรก็ต้องย้ำคิดย้ำทำอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับคำนี้นะครับรุนแรงมากนะครับเพราะว่าประเทศไทยนะครับจริงๆเสียดินแดนให้กับฝรั่งเศสนะครับแม้แต่ประเทศฝรั่งเศสเขาก็รู้นะครับว่าเขาได้ดินแดนจากเรานะครับไม่ได้ว่าได้ดินแดนจากประเทศลาวจากประเทศไหนนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศลาวนะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและประวัติศาสตร์ลาวในอดีตนะครับเมืองหลวงเวียงจันทร์นะครับเมืองหลวงจำปาสักนะครับเมืองหลวงพระบางนะครับสามเมืองนี้นะครับไม่ขึ้นต่อกันและกันนะครับเพื่อนๆมีเจ้าเมืองใครเจ้าเมืองมันปกครองครับแต่3เมืองนี้นะครับส่งบรรณาการให้สยามครับเพื่อนๆแอดมินจึงขอย้ำนะครับว่าไม่เคยมีคำว่าลาวมาก่อนนะครับคำว่าลาวนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะไปฟังนักวิชาการนี้ว่านักวิชากรจากไหนว่าเป็นเผ่านั้นชื่อนี้เผ่านี้ชื่อนั้นไม่เคยมีมาก่อนครับเพื่อนๆและไอ้คำว่าเมืองเนี่ยครับมันก็ใช้ทั่วทั้งประเทศไทยอยู่แล้วครับเพื่อนๆเพื่อสยามเก่าก็มีแหละครับเมืองเชียงใหม่นะครับเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเมืองโคราชนะครับแหมต่างๆนะครับมีเมืองเป็นของตัวเองหมดครับมีเจ้าเมืองปกครองหมดครับแต่ขึ้นตรงที่สยามครับเพื่อนๆเห็นไหมล่ะครับหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนครับมันไม่เคยมีคำว่าลาวครับจริงๆพวกเขาก็คือชาวสยามทั้งหมดนะครับแต่ฝรั่งเศสนะครับมาเอาดินแดนนี้ไปนะครับก็คือมาปล้นไปจากเรานะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นล้านช้างนะครับไปทำแผนธงแผนที่นะครับเพื่อนๆอาณาจักรนี้มันก็ไม่เคยมีมาก่อนครับทั้งหมดมันเป็นอยู่ใต้การปกครองของสยามนะครับแล้วก็ของกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็ของเสียมราชในอดีตนะครับพวกนี้ขึ้นตรงรวมกันหมดครับเป็นเผ่าเดียวกันหมดครับไม่เคยแตกแยกกันมาก่อนนะครับและพอรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะครับเข้ายึดเมืองหลวงเวียงจันทร์ได้นะครับเพื่อนๆก็มีสารนะครับไปถามเจ้าเมืองนะครับจำปาสักนะครับไปถามเจ้าเมืองหลวงพระบางนะครับว่าพวกเขาคิดเห็นการใดนะครับเจ้าเมืองหลวงพระบางเจ้าเมืองจำปาสักนะครับเขาเห็นว่าเมืองหลวงเวียงจันทร์เนี่ยแตกแล้วนะครับและกองทัพของคอมมิวนิสต์นะครับได้รับการสนับสนุนจากประชาชนเป็นจำนวนมากครับเพราะว่าประชาชนเขาถูกหลอกครับและก็ยังได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามด้วยนะครับจากกองทัพของเวียดนามด้วยนะครับเนื่องจากหลวงพระบางนะครับและแขวงจำปาสักนะครับพยายามติดต่อมาทางกรุงเทพแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นผลครับเพราะว่าเขากันไว้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับเป็นเหตุให้นะครับเราต้องเสียดินแดนลาวโดยสมบูรณ์ครับถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ยังไปตามคืนมาได้ครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับหลังจากรัฐบาลคอมมิวนิสต์ของลาวนะครับได้อำนาจทั้งหมดครับเขาก็ก่อตั้งนะครับกลุ่มนะครับแล้วก็ไล่คอยสืบคอยตามนะครับใครนะครับที่มีหัวเป็นประชาธิปไตยนะครับเขาก็คอยเก็บหมดเลยครับไม่ว่าเจ้าเมืองไหนครับก็อพยพหนีตายมาอยู่ฝั่งไทยนี่แหละครับเนี่ยแหละครับแล้วคนลาวจะเชียร์อะไรนักหนาแล้วคนลาวที่อยู่ฝั่งไทยทำไมไม่ออกมาพูดล่ะครับไม่ออกมาปกป้องล่ะครับว่าตรงนี้มันเป็นของประเทศไทยนะครับมันไม่ใช่ของลาวลาวมันไม่เคยมีมาก่อนนะครับเขาก็ตั้งชื่อแล้วก็เปลี่ยนชื่อประเทศนะครับเป็นลาวครับเพื่อนๆรัฐบาลคอมมิวนิสต์ของลาวนะครับปกครองลาวมาอย่างยาวนานเพื่อนๆเชื่อไหมว่ามีคนลาวนะครับ อพยพข้ามฝั่งมาเรื่อยๆนะครับมาทุกวันมาทุกคืนแหละครับมาอยู่มาข้ามมาหาผัวหาเมียอยู่นี่นะครับแล้วก็ไปเอาคำว่าลาวที่ถูกปลูกฝังมานะครับมาไว้เมืองไทยครับทุกคนก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นของลาวนะครับอย่างนั้นอย่างนี้ครับมีการปลูกฝังนะครับว่าดินแดนอีสานเนี่ยเป็นของลาวนะครับโดยกล่าวอ้างว่าสำเนียงและภาษาพูดเหมือนกันโอ้ยถ้าอย่างนั้นนะครับแผ่นดินไทยทั้งหมดก็เป็นของลาวครับเพื่อน <laughs> เพราะสำเนียงภาษามันเหมือนกันหมดเลยครับแต่ความเป็นจริงก็คืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆลาวเนะเหมือนเราไม่ใช่เราไปเหมือนลาวปะโธ่นี่แหละครับความโง่ดากดานของรัฐบาลลาวนะครับดูที่ตั้งเมืองก็รู้ครับเพื่อนๆเมืองหลวงของที่ไหนในโลกใบนี้นะครับใครเขาจะตั้งอยู่ชายแดนครับอย่างลาวเนี่ยก็ไปตั้งติดเวียดนามเนี่ยไม่ใช่นะครับเขาก็ต้องตั้งอยู่ศูนย์กลางที่ ปลอดภัยแก่การโจมตีและลุกลานสมัยนั้นก็คือกรุงเทพมหานครก็คือกรุงธนบุรีครับหรืออยุธยาเก่านี่นะครับนี่เขาตั้งอยู่ศูนย์กลางนะครับไอ้นั่นมันคือชายแดนแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วทำไมเวียงจันทร์นะครับถึงต้องตั้งติดแม่น้ำฝั่งด้านซ้ายของประเทศลาวล่ะครับ เพราะรัฐบาลก่อนๆในสมัยก่อนนะครับพระมหากษัตริย์หรือเจ้าเมืองเนี่ยเขาหวาดกลัวการมีอิทธิพลของเวียดนามของยวนกลัวยวนเข้ามาโจมตีเขาต้องมีดินแดนกั้นไว้เพื่อเป็นการรับศึกรับสงครามนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆดูชัยภูมิที่ตั้งก็รู้ครับนี่นะครับความโง่ของไอ้รัฐบาลคอมมิวนิสต์ <laughs> แหมแอดมินชอบครับคำว่าโง่เนี่ยโง่เฉพาะรัฐบาลไม่พอนะครับยังเอาความโง่นะครับปลูกฝังไปที่ประชาชนคนลาวครับจริงๆคนลาวไม่ใช่คนโง่ครับเป็นคนฉลาดครับเหมือนคนไทยเราเหมือนเป็นคนสยามเก่าเลยครับไหวพริบดีครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่ชอบถูกกดขี่ข่มเหงครับแต่เนื่องจากรัฐบาลลาวเนี่ยเขากดขี่ข่มเหงมากนะครับแล้วก็เอา คนเวียดนามนะครับเข้ามาผสมนะครับประชาชนคนลาวเขาก็เห็นแก่ความเป็นครอบเป็นครัวนะครับเห็นแก่ผัวแก่เมียนะครับเขาก็เลยไม่อยากไปทะเลาะกับรัฐบาลของสปป.ลาวหรือรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะครับและคราวนี้ก็ได้ใจครับก็ปลูกฝังให้ประชาชนเนี่ยโง่โง่โง่กล่าวหาว่าประเทศอื่นเป็นโจรจริงๆดินแดนนั้นมันเป็นของประเทศไทยพวกคุณควรจะส่งมอบคืนมาถ้าคุณส่งไม่อยากส่งมอบคืนมาคุณจะไปขายให้ประเทศจีนใช่ไหมครับคุณเอามาขายให้ประเทศไทยก็ได้แอดมินเชื่อครับว่าคนไทยจำนวนมากรับซื้อครับและพยายามเรี่ยไรกันหาเงินไปซื้อดินแดนคืนมาได้นะครับจะมากจะน้อยก็ประเทศไทยก็อยากได้คืนครับไม่ใช่เอาไปให้ประเทศจีนนะครับเช่าตั้ง100 ปีอันนี้มันเรียกว่าเช่าหรือเปล่า <laughs> แหม100 ปีนี่สร้างประเทศได้เลยนะครับสร้างเมืองได้เลยนะครับเปลี่ยนแปลงเผ่าพันธุ์ได้เลยครับบอกตรงครับอันนี้มันยาวนานเกินไปครับสัก45 ปีนะกำลังสวยอะไรอะไรก็ช่างนะครับในโลกใบนี้ในความคิดของแอดมินนะครับแล้วทำไมถึงให้รัฐบาลจีนเช่าล่ะครับก็เพราะว่าต้องการให้เขาเข้ามาสร้างเมืองต้องการเจริญทันสมัยนะครับหมายอับอายนะครับที่คนลาวข้ามมาทำงานฝั่งไทยนะครับและรู้ว่าประเทศไทยเจริญกว่าประเทศลาวนะครับรัฐบาลคอมมิวนิสต์ของลาวนะครับบริหารงานราชการได้ห่วยแตกครับสุดท้ายไปครับเพื่อนอยากเจริญครับด้วยความอิจฉาริษยานะครับก็กลายเป็นไปชักศึกเข้าภูมิภาคโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับและสุดท้ายประเทศตัวเองต้องสูญเสียไปนะครับเดือดร้อนมาถึงไทยครับเพราะว่าถ้าเกิดคอมมิวนิสต์นะครับหรือว่าถ้ารัฐบาลจีนเข้ามาเมื่อไหร่นะครับจะมีชาวเสียมชาวสยามเก่านะครับ ที่ไม่ชอบนะครับการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็จะต้องอพยพมาอยู่ฝั่งไทยอีกเป็นจำนวนมากนะครับเพราะเขาไม่ชอบหรอกครับรัฐบาลจีนหรือว่าถ้าเขามาเจอคนจีนที่กดขี่ข่มเหงมากๆเขาอยู่ไม่ได้หรอกครับบอกเลยครับการทำธุรกิจของประเทศจีนนะครับไม่ใช่โปร่งใสหรือสะอาดใดๆนะครับเป็นการทุ่มตลาดนะครับอันนี้ก็ไม่ทั้งหมดแต่บอกก่อนนะครับว่าส่วนใหญ่เป็นการทุ่มตลาดนะครับและการมานี่นะครับเป็นการมาเขาเรียกว่ามาทำความแค้นแค้นให้กับคนลาวครับเพื่อนๆเพราะว่ามาทีนี่เอาแต่สิ่งไม่ดีมาอย่างเช่นบ่อนคาสิโนนะครับอย่างเช่น การค้าประเวณีนะครับการเข้ามาสัมปทานที่ดินเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อทำเกษตรนะครับแต่ใช้สารเคมีที่รุนแรงครับเพื่อนๆอันนี้ยังมีปัญหาอยู่ในประเทศลาวเลยนะครับขนาดแอดมินอยู่ไกลพันลี้ยังมองออกเลยครับยังรู้เลยครับเพราะเรื่องพวกนี้ไม่มีอะไรครับทางการลาวหรือว่าคนลาวเนี่ยหรือสารคดีลาวบางเรื่องเนี่ยเขาก็ทำนะครับเอามาให้คนไทยดูนะครับเอามาให้เมืองไทยเห็นคนไทยเห็นเป็นไงครับสงสารนะครับสมเพชเวทนานะครับแต่รัฐบาลรู้เรื่องไหมครับปิดหูปิดตาครับรับเงินแล้วหายครับความเดือดร้อนไปอยู่ที่ใครครับประชาชนคนลาวครับบางคนไปรับจ้างเป็นชาวสวนนะครับต้องแพ้น้ำยงน้ำยานะครับก็ไม่มีใครไปดูแลหรอกครับสุดท้ายนะครับอาการหนักๆบางคนนะครับก็เข้ามารักษาในเมืองไทยครับนี่นะครับความจริงๆคนลาวก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับก็ต้องมารู้เพราะช่องเรานะครับก็เพราะรัฐบาลลาวมากล่าวหาว่าเราเป็นโจรเราก็ต้องแฉให้หมดเอาให้เละครับเพื่อนๆส่วนเรื่องช่องใหม่นะครับเดี๋ยวแอดมินจะรีบแจ้งให้ทราบนะครับเดี๋ยวเราไปฟัง EP ต่อไปครับกินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจและจริงๆก็ยังพอได้อิ่มวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยเพลงที่กูแต่งเนี่ยปะโถ ประยุทธ์